ตอนแรกเราได้เป็นคนดีหรือ crewmate impostor สองคนนะครับ ผมมีชื่อว่าไทยแลนด์ What <coughs> ผมเป็นค่ายบราสีดำเขากดโหวตเขาบอกว่าทำไม เอ้า แล้วคุณกดออกกันหมดเลยอ่ะ ใคร ผมจะโหวตดำ Is a yellow yellow เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไทยแลนด์เขาอยู่ไทยแลนด์ดำถูกโหวตออกไปนะครับ เอ้า ดำเป็น impostor ไทยแลนด์ไม่มี quest สแกน วันนี้จะไม่ทำงานจะจับ impostor โดยกล้อง สีชมพูน่าดูแปลกๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเอายังไงเหมือนลังเลจะ kill อ่ะสีชมพูครับ มันคิวผมเนี่ยอ๋อซึ่งเราจะไม่ไปทำ quest นะครับ What เอิมเหมือนเขาเหมือนจะโหวตผมหรือเปล่าเนี่ย ผมมาจากไทยแลนด์ ผมรู้สึกไม่มั่นใจแฮะ โอเค เลยเขาไม่กด เขา AFK เหรอ โอเค skip <sighs> มาต่อ ไม่ก็เขียว เขียวไม่ก็ ม่วงเหรอครับ ผมสงสัยเขียวและม่วง ผมที่พูดไปนะจีและม่วงน่าสงสัย ผมว่า ผมโบด ม่วง ถูกแล้ว <sighs> เฮ้ย กลับมาแล้วนะครับ หนึ่งโต๊ะแป๊บหนึ่ง มาเริ่มเกม ผมเอานี้มาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า จะได้ซิมทีม จะได้พูดง่ายๆ เริ่มดิเฮ้ย What? สตาร์แล้ว ดูกัน อ่ะ เป็นครูใหม่อีกแล้วเบื่อป่ะ เรามีสแกนไหม เราไม่มีสแกน ผมขอ วันนี้ไม่ทำงาน เนื่องจากขี้เกียจ แบบนี้ก็ ไทยแลนด์ มาละ นี่ห้องไฟ นี่ห้องกล้อง เอื้อ ไอ้เจี๊ย มาต่อเลย กลายเป็นสีม่วงซะงั้น เอื้อ วันนี้ ได้เป็น crewmate ทุกตา ตอนที่อยากจะเป็นก็ได้เป็น ตอนที่ไม่อยากจะเป็น ก็ได้เฉย ล้อเล่นอะไม่ได้ อะไรเนี่ย reactor reactor admin admin ไม่ทำ จับ impostor กัน ง่ายๆแค่เดินมีเพื่อนเปิดแล้ว ฮ่า ขี้เกียจ สีเขียวตาย เขาว่าสีแดงนะครับ โอเค เขาน่าจะ นะปิดการโหวตด้วย ต่อไปก็สีส้ม นี่ก็เป็นแก้วอะ เราจะเดินตาม ค่ะค่ะค่ะ ผมโหวตสี ตอนผมจะโหวต เดี๋ยว ทำไม เออ ไม่น่าเถียง <sighs> ก็จบกันเป็นเท่านี้นะครับ ใน Among Us ก็ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โอเค บาย